สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต ใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแล พระนางจุนทีราชกุมารี ส่งแวดล้อมด้วยรถ500 คัน และกุมารี500 คน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราชกุมารพระนามว่าจุนทะ พระภาดาของหม่อมฉันกล่าวอย่างนี้ว่า หญิงหรือชายก็ตาม ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากปาณาติบาต เว้นขาดจากอทินนาทาน เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาท เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ผู้นั้น หลังจากตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ดังนี้ หม่อมฉัน ขอทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ผู้ที่เลื่อมใสในศาสดาเช่นไร หลังจากตายไป จึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะเช่นไร หลังจากตายไป จึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ผู้ที่เลื่อมใสในสงฆ์เช่นไร หลังจากตายไป จึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ผู้ที่ทำให้บริบูรณ์ในศีลเช่นไร หลังจากตายไป จึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนจุนที สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าก็ตาม มีสองเท้าก็ตาม มีสี่เท้าก็ตาม มีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็ตาม มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม จะมีประมาณเท่าใดก็ตาม พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อันชาวโลกกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์เหล่านั้น ชนเหล่าใด เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่า เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และผลอันเลิศ ย่อมมีแก่ชนผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ดูก่อนจุนที สังคตธรรมหรืออสังคตธรรม จะมีประมาณเท่าใดก็ตาม วิราคธรรมคือ ธรรมะอันย่ำยีความเมา ธรรมะเครื่องกำจัดความกระหาย ความถอนเสียซึ่งความอาลัย ความเข้าไปตัดวัฏฏะ ธรรมะเป็นที่สิ้นตัณหา ความคลายกำหนัด ความดับนิพพาน เรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมะเหล่านั้น ชนเหล่าใด เลื่อมใสในวิราคธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่า เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และผลอันเลิศ ย่อมมีแก่ชน ผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ดูก่อนจุนที หมู่ก็ดีคณะก็ดี จะมีประมาณเท่าใดก็ตาม พระสงฆ์สาวกของตถาคตคือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ เป็นบุรุษบุคคลแปด พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ที่ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เรากล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะเหล่านั้น ชนเหล่าใด เลื่อมใสในพระสงฆ์ ชนเหล่านั้นชื่อว่า เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และผลอันเลิศ ย่อมมีแก่ชนผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ดูก่อนจุนที ศีลมีประมาณเท่าใดก็ตาม ศีลอันพระอริยเจ้าใคร่แล้ว คือ ศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พลอย เป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่จับต้อง เป็นไปเพื่อสมาธิ เรากล่าวว่าเลิศกว่าศีลเหล่านั้น ชนเหล่าใด ย่อมทำให้บริบูรณ์ในอริยกันตศีล ชนเหล่านั้นชื่อว่า ทำให้บริบูรณ์ในสิ่งที่เลิศ และผลอันเลิศ ย่อมมีแก่ชนผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตาศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาประพันธ์อื่นต่อไปอีกว่า เมื่อบุคคลรู้แจ้งซึ่งธรรมะอันเลิศ เลื่อมใสโดยความเป็นของเลิศ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลชั้นเยี่ยม เมื่อเลื่อมใสในพระธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นธรรมะปราศจากราคะ สงบและเป็นสุข เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ ซึ่งเป็นบุญญาเขตชั้นเยี่ยม เมื่อถวายทานในท่านผู้เลิศนั้น บุญอันเลิศย่อมเจริญเรื่อยไป อายุ วรรณะยศ เกียรติ สุขะ และพละ ก็ย่อมเจริญเรื่อยไป ผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในธรรมะอันเลิศ ให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ จะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศ บันเทิงอยู่